สวัสดีครับ นี่ช้างกับหมูนะครับอยู่ด้วยกันนะครับ ไม่รู้หมูมาแต่ไหน มาอยู่เป็นเพื่อนสายฝน มานอนอยู่นี่เป็น ห้าหกคืนแล้วเนาะ ก็มาอยู่กับสายฝน มาแอบ กินหญ้าสายฝนอีก นี่เนาะ ตัวนี้ไม่ใช่ หมูเพศผู้ตัวนั้นที่หายไปนะ ตัวนี้เป็นหมูเพศเมีย เพื่อนของสายฝนนะครับ หมูตัวนี้เป็นหมูเพศเมียที่หลุดมาจากในหมู่บ้าน แต่ว่ามาอยู่กับสายฝนท้องด้วยแล้วเนี่ย หมูตัวนี้ท้องด้วย ก็เห็นสายฝนกินหญ้า ก็กินตามสายฝน ก็ช่วงนี้ก็เวลาประมาณสามทุ่ม นี่หมู สายฝน เล่นหญ้าสายฝนแล้ว สายฝนบอกเอ้ย ของฉันนะเอ้ย สายฝนกินได้หมูก็กินได้ สายฝนมาอยู่วัดได้เพื่อนใหม่ ตอนแรกสายฝนกลัวนี่ไม่กลัวเนาะพออยู่ด้วยกัน เป็นเพื่อนกัน สายฝนก็กินหญ้า หมูก็กินหญ้า เพื่อนรักต่างสายพันธุ์ สายฝนนอนหมูก็นอน เอาเนาะก็ปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกัน อันนี้ก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ ก็วันสงกรานต์ก็ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ดูหมูกับช้างอยู่ด้วยกัน ช้างกินหญ้า หมูก็กินหญ้า ก็ ขอให้มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อ วันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่วัดเนาะ วัดป่าอาเจียง เอาสายฝนมาเล่นอยู่วัด สายฝนก็มาเจอเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่เขา หมูน้อย เป็นหมู ที่ว่าท้องด้วยเนาะนี่ หมูท้อง มันก็เป็นสายฝน เขาอยู่ด้วยกันเนาะ เวลานอนก็นี่หมูหมูจะนอนอยู่ตรงเสานี่ สายฝนก็นอนอยู่ข้างบน ก็จะนอนอยู่ด้วยกันแต่กลางคืนกลางวันนี่ กลางวันไม่รู้หมูหมูเดินไปไหนช่วงห้าโมงหกโมงเอาสายฝนเข้ามานี่ปุ๊บ หมู หมูก็กลับมานะหมูก็มาหาสายฝน มาอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละ เอาวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะถ่ายบรรยากาศอย่างนี้ให้ดูอีก ช่วงเย็นนะ จะเอาข้าวมาให้หมูกินด้วย อ้าววันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ นาทีระทึกหมูกับช้างอยู่ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้หลวงพี่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี หมูกับช้างมาอยู่ด้วยกันนี่เห็นไหมนี่ ก็ขณะนี้ก็สามทุ่ม ประมาณสามทุ่มเนาะ ไป บายบายปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกัน